3 คัน เสียทั้ง2 คันอัดกันมาคันเดียวครับตอนนี้ หายใจแทบไม่ออกกว่าจะถึงนั่นแหละ ตอนนี้เป็นช่วงมอบของขวัญให้กับมะนะครับนี่คือทีมชลบุรี อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวจบจากช่วงนี้เดี๋ยวจะมี ได้พบกับน้องๆน้องๆแอนนะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญ ขอบคุณคุณแม่จากโต๊ะหนึ่ง ยิ้มครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ ผมมีไมค์อยู่ตรงนี้ขอใช้สิ่งนี้ขอบคุณแทนใจแทนคำจากใจของมะวีนานะครับ เป็นกล้วยไม้นะครับ
ขอบ้างอะไรบ้างเอาแม่หัวหาย
ต้นนี้ราคา
แขกเป็นผูกโบยัง
อ๋อกล้วยไม้จากแม่ตุ๋ยจากจังหวัดเลยครับปรบมือด้วยถ้าเกิดจะให้ผมประกาศชื่อบอกนะครับผม กล้วยไม้อันนี้ ไม่ธรรมดาครับราคานะครับไม่ธรรมดาจริงเป็นล้านจริงๆ
เท่าไหร่ เอาพี่แขกผูกโบ
บางร้านก็มีขายบางร้านก็ไม่มีขาย
แขกผูกโบ
เราจะยกทอม3 ใบให้กับแม่มาทีเลยให้ตีเล่นอยู่บ้าน น้อยเยอะแยะกันไปนะครับ ถ้าแม่ยังยิ้มได้ผมก็ใจชื้น
เดี๋ยวทีมสองสุพรรณก็จะมีของให้มา
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แขกผูกโบ แจ็คเจอ
เมื่อกี้แม่สำรวยนะครับนี่คือแม่สำรวย วันนี้ไม่ได้ลืมคำสำรวยมาแล้ว นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณน้องทรายครับ ถ้าเกิดผมประกาศผิดต้องขออภัยด้วยว่าตอนนี้อายุก็พอสมควรแล้วหูอาจจะทิ้งไปบ้าง นะครับ มะวีนาจัดงานได้ใหญ่โตเชียวแต่ดูรูปข้างหลังแม่มะวีนาสิครับ แม่ขยายรูปใหญ่กว่านี้ไม่ได้เลยนะ ใครมาบางทีแบบเพิ่งมาใหม่ๆก็ต้องมาจ้องตรงเนี้ย อ๋ออายไม่ต้องอายเราแม่พวกเราคือครอบครัวครับ อันนี้คือกลุ่มบ้านนางฟ้านะครับ กลุ่มบ้านนางฟ้า ท่านอาจจะเคยเห็นตามปฏิทินครับช่วงปีใหม่ครับนางฟ้า อาจจะผิดจากปฏิทินไปเยอะนะครับแต่ว่าก็ถือว่าจิตใจงามเหมือนนางฟ้ากันแล้วกันนะครับทุกคนมีความสวยกันอยู่แล้วสวยด้วยร่างกายสรีระแล้วก็จิตใจนะครับ ครับ ครับกลุ่มขอบคุณกลุ่มนางฟ้านะครับ หมดแล้วนะแม่ ครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับตอนนี้เดี๋ยวจะถ่ายรูป ทีมบางกะปิครับทีมบางกะปิครับถ่ายรูปร่วมกับมะหน่อยครับผมเรียนเชิญครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งพบกับน้องนะครับน้องไรอันแล้วก็ อย่างที่บอกไว้นะครับในช่วงแรกนะครับชมที่โต๊ะที่เก้าอี้ของท่าน และจะมีช่วงหนึ่งที่จะมอบรางวัลให้น้องก็เรียงแถวกันเข้ามานะครับแล้วร่วมถ่ายรูปเลย คนละหนึ่งภาพนะครับ นี่คือกลุ่มบางกะปินะครับ มะปีหน้าม้าต้องจัดอะไรต้องจัดที่เวทีใหญ่ๆนะ
จบแล้วรวม ได้ถ่ายแล้วไม่ต้องไปลองถ่ายแล้วเดี๋ยวดูไรอันก่อนเดี๋ยวดูไรอันก่อน
เชิญครับเชิญครับ
มาปางมาถ่ายรูปข้างในหน่อยเลยลูก
มองกล้องหลังด้วยนะครับ